เอาละครับ หลังจากที่เราได้ตัว bar ของ contour มาแล้วนะครับ เราจะ ลองใช้ตัว พวกนี้ดูนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องวาดลองวาดเส้นง่ายๆดูก่อน เป็นพื้นที่ contour อ่า อย่างนี้ได้แหละ อันนี้จะเป็น mask contour เนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรา offset เข้ามาแล้วกัน มันจะได้ง่ายหน่อย เข้ามาปุ๊บ ปรับ นี่สักประมาณนี้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเฮ้ย เล็กไป อ่า สักประมาณนี้แล้วกันนะอ่า โอเค อันนี้เราจะได้แผ่นไอตัวแผ่นเหมือนดินมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราจะลบตัวด้านในออก โอเค ลบ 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 อ่ะ ทีนี้เราจะได้เป็นแผ่น ไอจะจะได้เป็นเส้น contour เปล่าๆแล้วนะครับ หลังจากนั้น วิธีง่ายก็คือเราจะยกตัวแผ่นทีละอันแล้วกันเนาะ ไอตัวนี้ยกขึ้นก่อนสัก สัก สักเมตรหนึ่งแล้วกันอ่ะ เมตรหนึ่งตัวที่สอง โอเค ตัวต่อมา move สักอ่าแปดสิบ โอ้ต่ำไป โอเคประมาณนี้ อ๋อขอโทษ อ่าตัวต่อมานะครับ อ่าประมาณ อันนี้แล้วกัน อันนี้เราก็ต้องดึงทีละเส้นทีละเส้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้ด้วย อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ประมาณนี้ โอเค หลังจากเราได้เป็น layer มาแล้วนะครับ เราจะ select ทั้งหมดเนาะ คุม ปั๊บเอาไปหมด ปั๊บ โอเค ได้ทั้งหมดแล้ว แล้วเรามาคลิกตัวที่ตัวนี้เลยนะฮะ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะได้มาเป็นตัว เหมือนภูเขานะครับ อันนี้ก็คือเป็น contour ของเราแหละ